เกือบ จะสองอาทิตย์ได้ แป๊บแป๊บเดียว ถวายเลย ทันพอดี ที่วัดเราน้อยก็เงียบมากก็เงียบนะ เป็นปกติแล้ว มีคนมากก็ต้องเงียบคนน้อยก็ต้องเงียบ ทำ น้อยก็เหมือนมากมากก็เหมือนน้อย ก็เป็นคติข้อคิดดีนะ อยู่ที่เราเอง เหมือนที่หลวงปู่ชาท่านว่า จะทำให้เล็กก็ได้ทำให้ใหญ่ก็ได้ทำให้มากก็ได้ทำให้น้อยก็มากก็ได้เหมือนกันนะ คนที่ ไม่ได้มองเข้ามาดูตัวเองก็จะมองเห็นแต่ข้างนอก แล้วก็โทษแต่ข้างนอก โยมมาวัดโอ้ยศาลาใหญ่ไปรักษาไว้เลย แต่ถ้าคนเยอะศาลาก็เล็กเนาะ แต่พอคนน้อยแล้วเออหลังเล็กๆมันก็ใหญ่เหมือนกันนะ มันเป็นเพราะศาลาหรือเป็นเพราะเราท่านว่า ความคิดนี่ หาความพอดียาก ถ้าเราไม่ได้อิงอาศัยธรรมะ ถ้าธรรมะมันพอดีหมดแหละ ทำให้มันพอดี มันไม่ได้มากไม่น้อยอยู่ตรงนั้น บางทีเห็นอาหารเยอะๆโอ้ยอาหารเยอะจังเลย มากมันก็อยู่ที่เราน้อยก็อยู่ที่เราเนี่ย ทำให้มันน้อยไม่ได้เลยท่านบอก น้อยทำให้พอดีไม่ได้เลย <laughs> นั่นก็คือท่านพยายามดึงมาสู่ <coughs> ธรรมะ ความรู้จักประมาณพอดี มากมันก็พอดีน้อยก็พอดี มันถึงจะดีเนาะ ถ้าอย่างนั้นมันไม่พอดีมันก็เลยไม่ดี <laughs> ฉะนั้นธรรมะคำว่าพอดีนี่มันที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ย มันเหมาะสม <coughs> ทุกการทุกเวลาทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ถ้าใช้เป็นนะ <coughs> เนี่ยถ้าใช้ไม่เป็นมันก็ รู้สึกจะขึ้นขึ้นลงลงไม่พอดีสักทีเนี่ย แต่ถ้าใช้เป็นก็เอาภาษาไทยเราดีพอกับดี <laughs> พอดีนี่ ดีมากก็ไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> ดีมาก แต่ก่อนเวลาเรียนหนังสือเนี่ย เราก็อยากได้แต่ดีมากใช่ไหม <laughs> แต่ว่าคิดไปคิดมาเออพอดีมันใช้ได้นะ พอใช้ได้แหละ พอใช้ได้มันพอดี <laughs> เอาเอาพอดี ดีมากก็ไม่ดีดีน้อยก็ไม่ดีเอาพอดีพอใช้ พอใช้เนี่ยรู้สึกกันให้ความหมายดีกว่า พอใช้ได้ ถ้ารู้จักใช้ธรรมะมันก็อยู่กับ สภาวะ ธรรมที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวัน รู้จักความพอเหมาะพอดีมันก็ ก็ทำให้สบายได้อยู่แล้ว ไอ้ที่ไม่สบายนี่ท่านบอกว่าให้มอง ให้มองดูให้ดีไม่สบายเพราะอะไรนี่ มันไม่ได้เพราะข้างนอกนะเพราะใจเรามันไม่ไม่พอดีเนี่ย ถ้าเรามองพอดีมันก็สบาย เดี๋ยวจะกลายเป็นเปรตเหมือนท่านว่า อยากให้มันพอดี เปรตละเอียดเนี่ย มันไม่รู้ว่าคนไม่เท่ากัน เห็นคนนอนไม่เป็นระเบียบ ไม่เสมอกันไปดึงขาลงมาดึงหัวขึ้นไป เออแต่ไงข้อคิดดีนะ กว่าจะรู้เรื่องนี่ก็เหนื่อยแทบแย่เหมือนกันนะ เอาเอาละ พอดึงขามา หัวมันเสมอกันเอาละนะ มาดูเท้าเอาไม่พอดีดึงหัวขึ้นไปขาเสมอเอาละพอแล้ว มันก็เล่นอย่างนี้มันไม่พอดีสักทีเนี่ย ก็จะนึกได้โอ้คนมันไม่เท่ากันเนาะ พอรู้เท่านั้นแหละ ก็เลยวางได้ ถ้าไม่เช่นนั้นมันวางไม่ได้เนี่ย มันบังคับจะให้คนพอดี เหมือนเขากำลังคิดจะให้คนเสมอกันนี่แหละ เอาเท่าเทียมกันมันเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ยากโดยธรรมชาตินะ ความพอดีมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นอยู่ที่ใจเรายอมรับต่างหาก <coughs> ยอมรับความจริงนะ คนเรา สติปัญญาไม่เท่ากัน แม้แต่ร่างกายสูงต่ำก็ไม่เท่ากันดำขาวไม่เท่ากันนะ อยากให้มันเท่ากันไม่ได้นะมันเป็นธรรมชาตินะ เพราะธรรมชาติเป็นคนแต่งนะ พระพุทธเจ้าใช้ว่าธรรมะ หรือกรรม <coughs> เป็นคนแต่ง กรรมเป็น <coughs> ทำให้ ไม่เสมอกัน แล้วก็ทุกอย่างก็มีเหตุมีปัจจัยด้วย <coughs> ปัจจัยที่ให้เป็นไปพระพุทธเจ้าก็บอกไว้หมดแล้ว <coughs> บอกเหตุบอกปัจจัยไว้ พระองค์ที่ตรัสรู้ธรรม ก็ไม่ได้ไปแก้ธรรมะนะ แต่มาแก้ที่พระองค์เอง แก้ให้รู้จัก <coughs> ยอมรับกับสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น เหมือนท่านกลัวความแก่ความเจ็บความตาย <coughs> ท่านก็เลยไปค้นหาว่าเออ สิ่งที่ <coughs> ใจมันไม่เป็นทุกข์เพราะสิ่งนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็ไปค้นหาสุดท้ายก็จะไปแก้ไม่ได้แต่มาแก้ที่ใจ แก้อย่างไรก็แก้ยอมรับว่าธรรมชาติเป็นอย่างนี้ <coughs> เหมือนเมื่อวานไปสวดนี่ ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นอย่างอื่นเป็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเป็นอยู่อย่างนี้ <laughs> ไม่เป็นอย่างอื่น <laughs> คือถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็อ๋อก็ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาตินะ ใจยอมรับก็สบาย <coughs> เราจึงใช้คำว่าธรรมดาไงเหมือนเราสวดทุกวัน เรามีความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บก็เป็นธรรมดา ความตายก็เป็นธรรมดา <laughs> โอ้มันมันขัดแย้งกับจิตใจเราเหมือนกันนะ พอมันขัดแย้งอย่างนี้แหละท่านจึงให้ทบทวนว่าอยู่เรื่อยๆให้มันคุ้นเคย คุ้นเคยกับสิ่งนี้ คุ้นเคยเฉยๆก็ไม่พอนะต้องภาวนาให้ปัญญาเกิดด้วย คุ้นเคยก็ มันยังไม่เห็นด้วยญาณด้วยปัญญา <coughs> แต่ถ้ามันเห็นชัดด้วยปัญญานะมันถึงจะไม่ทุกข์ ถ้ามันเพียงแต่สัญญา หรือจำได้คำสวดเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็ยังขัดแย้งกันอยู่ <coughs> แต่ถ้ายอมรับอ๋อเป็นความจริงของธรรมะเป็นความจริงของธรรมชาติ ไม่เฉพาะแต่มนุษย์สัตว์เท่านั้น แม้สรรพสิ่ง <coughs> ที่ท่านบอกว่า เป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตามก็ไม่ต่างกันนะ ส่วนรูปธรรมก็ไม่ต่างกันนะไม่ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิต เป็นสิ่งของมันก็อยู่ในสภาวะธรรมเดียวกัน ก็มีแก่เหมือนกันมีเจ็บเหมือนกันมีตายเหมือนกัน สภาวะที่มันสิ้นมันเสื่อมเป็นอนิจจังนะ นั่นแหละคือมันเสื่อมไป จะว่ามันแก่ก็ได้ <laughs> แต่มันไม่ถูกกับสมมุติบัญญัติเขาเฉยๆเนี่ยแต่ถ้าพูดโดยภาษาสัจธรรมก็เรียกว่ามันแก่ มันเจ็บมันตายเหมือนกัน บางทีมันเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันบ้านพัง อันนั้นพังเสียหายเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุไง <laughs> เหมือนเราเหมือนกันนะ หรือมันเป็นไปตามกาลตามอายุไขของเขาเนี่ย ถึงเวลามันเสื่อมไปหมดอายุเราก็ยังยอมรับเลยหมดสภาพแล้ว บ้านเรือนเก่าแก่โทรมมากแล้วซ่อมก็ไม่ไหวแล้วเห็นไหม นั่นมันก็บ่งบอกถึงความเป็นอนิจจังนั่นเองนะ ถ้าเรามาเรียนรู้ตรงนี้เข้าใจอ๋อเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดานะ ใจก็ไม่ต้องวิตก <coughs> ไม่ต้องไป คิดจะต่อสู้กับมันนะ เพียงแต่ดูแลรักษามันเท่านั้นเอง รักษาพอให้มันอยู่ได้ ตามอายุไขของมัน <coughs> เมื่อเราดูแลสิ่งของบ้านเรือน ดูแลไปแต่รู้ว่ามันก็โทรมไปตามธรรมชาติของมัน ถึงเวลามันก็พร้อมที่จะ ยอมรับโอ้ซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่ไหวแล้ว หาเอาใหม่ดีกว่า <laughs> ทิ้งไปเถอะขายไปเถอะ สร้างเอาใหม่อาจจะได้ดีกว่าเก่าก็ได้นี่ นี่เพราะว่าอัน ที่ใช้มามันเป็นบทเรียนไง นี่เหมือนกับกรรมนี่แหละมันมาไม่ดีอย่างนี้ นี่พอเห็นโอ้ยกรรมไม่ดีมันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่อ่ะมันหมดไปก็สร้างเอาใหม่ให้มันดีกว่าเก่านั่นก็เรียกว่าคนที่ มี สติปัญญารู้จักตื่นตัว <coughs> ปรับปรุงแก้ไข <coughs> ตอนนี้ตอนนี้เรามีกรรมกรรมเราสร้างมาไม่ดี แต่เอานี่เป็นบทเรียนต่อไปจะทำให้มันดีกว่านี้ ให้ให้มันได้ดีกว่านี้เนี่ย เหมือนยาจกสมัยก่อนเนี่ย จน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  หากินแต่ละมื้อก็ยากเนี่ย <coughs> แต่มีอุปนิสัย วันหนึ่งไปได้ฟังธรรม พระพุทธเจ้ากำลังเทศน์อยู่เนี่ย ไปนั่งอยู่ท้ายบริษัทโน่นเนี่ยเออมีอุปนิสัยฟังแล้วเข้าใจ เหมือนกับธรรมะเจาะใจว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน กรรมมันจำแนกสัตว์ให้เป็นไปต่างกันคนรวยคนจน หรืออะไรก็แล้วแต่มันกรรมจำแนกทั้งนั้นนะ <coughs> ฟังแล้วก็เลยโอปนยิโกเนาะที่เราลำบากเพราะเราทำกรรมไว้ไม่ดี จึงได้รับผลของกรรมนะ พระพุทธเจ้าว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จิตสำนึกขึ้นมานะ ก็เลยบอกว่า เออตั้งแต่นี้ไปเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยก็คือจะทำแต่กรรมดีชาตินี้เรารับผลของกรรมได้เห็นชัดแล้ว ถ้ามันเกิดมาใหม่พบใหม่ก็ขอให้มันดีกว่าเก่าเนี่ยตั้งจิตไว้อย่างนี้เนี่ย เนี่ย พอพระพุทธเจ้าเทศเสร็จปุ๊บเนี่ยคนเขาเลิกแล้วคานก็ไปกราบพระพุทธเจ้า เนี่ย ไปกราบพูดถึงความอัศจรรย์ของ คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย แล้วก็ สมาทานตนว่าจะถึงพระรัตนตรัยเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ยแล้วก็บอก คนเขาได้ยินข้างๆเอ๊ะคนนี้มัน แกล้งพูดเอาหน้าเอาตาหรือเปล่าคนอย่างนี้มันจะเข้าใจธรรมะได้หรืออะไรเนี่ย ก็เป็นเหตุให้ได้ลองใจกันเนี่ยลองใจ โดย จะเอาสตังค์ไปจ้าง ไปจ้างว่าจะเขาจะจริงใจกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากน้อยแค่ไหนเนี่ย แต่ในเรื่องเขาพูดถึงพระอินทร์นั่นแหละเราไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ให้หนึ่งพันกหาปณะเอาไหมกล่าวตู่พระเจ้าให้ฟังหน่อยได้ไหมจะลองใจว่าเขาจะถึงจริงหรือเปล่า อย่างพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ให้ตำหนิพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้พันกหาปณะ ไม่เอา ขึ้นมาอีก สองพัน ก็ไม่เอา สามพัน ก็ไม่เอา ให้เท่าไหร่ก็ไม่เอา เพิ่มขึ้นมากๆตะเพิดเลย บอกว่านี่ฉันจนฉันลำบากก็เพราะกรรม แล้วยังจะให้ฉันต้องไปรับกรรมมันนั้นอีกต่อไปเลยนะบอกว่าพอทีไม่ต้องพูดถึงเงินทองนะเงินทองไม่มีความหมายสำหรับฉันภพนี้ นี่พอภพหน้านะสำคัญกว่า จะต้องสร้างกุศลหรือคุณงามความดีนี่เห็นไหมนั่นคือ วัดใจนะเข้าถึงจริงหรือเปล่า เขาคงมองเห็นนะ มองเห็นด้วยเหตุด้วยปัจจัยเนี่ย เห็นในปัจจุบันเนี่ยเหตุ เป็นอย่างไรผลก็เป็นอย่างนั้น เหตุไม่ดีมันก็คือไม่ดีเหตุดีมันก็ดีเนี่ยอยากพิสูจน์ก็พิสูจน์ได้แม้ในปัจจุบันเนี่ย แต่ก่อนเขาบอกว่า เราสอนกันง่ายเด็กมันสอนง่ายเนี่ยสอนนรกสวรรค์ก็ง่ายมันเชื่อแต่เด็กสมัยนี้มันไม่เชื่อไม่รู้จะสอนยังไงก็บอกบอกนรกสวรรค์ไม่มีจริงเขาบอกไม่เห็นนะเอาก็ไปสอนแบบสมัยโน้นมันก็ไม่รู้ที่ ก็สอนแบบปัจจุบันบ้างสิเนี่ย เอาคำที่ท่านแฝงเป็นปริศนาเอาไว้นะสวรรค์ในอกนรกในใจ หรือสวรรค์ก็อยู่ที่การกระทำนรกก็อยู่ที่การกระทำก็พิสูจน์ให้เขาเห็นดิ เหมือนนิทานเซนใช่ไหม นิทานเซน ก็ไปถามเรื่องนรกสวรรค์กับอาจารย์เซนนะนะ ท่านว่าโอ้ยคนอย่าง แกในทิฏฐิมากนะ สอนก็ไม่รู้เรื่องหรอก นรกสวรรค์อะไรก็ด่าด่าไปด่ามาก็เลยโกรธไง ด่าให้โกรธ พอโกรธมาถอดดาบมาจะฟันอาจารย์ ท่านก็บอกว่า ประตูนรกกำลังจะเปิดให้คุณแล้ว <laughs> ถอดดาบไปนี่ก็เรียกว่าสอนปัจจุบันนะ เออเออไม่ไม่คิดว่าจะมาลูกนี้ กำลังจะโมโหจะฟันเนี่ย ประตูนรกกำลังจะเปิดรับท่านแล้ว <laughs> ใจอ่อนลง ใจอ่อนเอาดาบเข้าไปในฝักนั่นแหละคือประตูสวรรค์เปิดให้แล้วเห็นไหมนี่ก็ต้องสอนให้ให้เขาเห็นในปัจจุบันเนี่ยคนสมัยนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้ ถ้าอยากเห็นก็ไปทำไม่ดีสิ กายกรรมไปทำดูก็เห็นผลทันตา มือเขาไม่เอาไว้ให้ไปทุบไปตี ไปทำร้ายคนอื่น ถ้าไม่เชื่อก็ไปลองทำดูที่ไปทำก็นรกทันทีเลยนี่คือนรกที่เห็นในปัจจุบันเห็นทันตาเนี่ย ถ้ามีมือก็รู้จักยกสวัสดีกราบไหว้ ช่วยประโยชน์คนโน้นคนนี้ มือมันก็เป็นทางสวรรค์มันก็เห็นได้ในนี้ เราก็ต้องฉลาดสอนเขา ถ้ามันอยากท้าก็จิตมันก็ไม่กล้าหรอกถ้าบอกอย่างนี้นะ ถ้าอยากเห็นนรกก็เอาค้อนไปตีคนที่ ตีหัวคนโน้นคนนี้เห็นในนรก <laughs> อาจจะรับกรรมทันตาเลยแหละไม่ต้องรอชาติหน้าเลยแหละ ถ้าทำดีก็สวรรค์เกิดขึ้นในขณะนี้ จริงๆพระพุทธเจ้าท่านต้องการให้เราเห็นธรรมะในปัจจุบันเนี่ยแม้จะสอนเรื่องอนาคตก็ตามนะแต่ว่าปัจจุบันสำคัญกว่าเพราะถ้าปัจจุบันดีแล้วอนาคตก็ดีเอง อดีตก็จะดี ถ้าปัจจุบันดีนะ ถ้าปัจจุบันไม่ดีอดีตก็จะไม่ดีอนาคตก็จะไม่ดีด้วย เพราะอะไรเพราะความดำริมันผิดเนี่ย เมื่อดำริถูกทำถูกเนี่ยทำถูกเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นอดีตไปก็ดีเนี่ย แล้วก็ปรารภอนาคตก็จะตั้งใจทำสิ่งนี้ให้มันดีอนาคตมามันก็ลงมาปัจจุบันปัจจุบันผ่านไปก็เป็นอดีตฉะนั้นการที่แปลสภาพของปัจจุบันให้เป็นอดีตที่ดีเป็นอนาคตที่ดีก็คือปัจจุบันนี่เราจะเห็นว่าปัจจุบันธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พระองค์สอนให้เราอยู่กับปัจจุบันตั้งสติอยู่ถ้าจะแก้ไขอะไรก็แก้ไขในปัจจุบัน อย่าไปรออนาคตนะ อดีตจะไปตามแก้แก้ไม่ได้ มันผ่านไปแล้ว <laughs> ก็แก้ปัจจุบันเอาปัจจุบันนี้แหละ เห็นไหมครับว่าถ้าลืมตาขึ้นมาก็เป็นวันใหม่ ถ้าหลับตาอยู่มันก็ไม่เห็นแต่ถ้าลืมตาไม่ได้ว่าถ้าตั้งใจจะทำมันก็เป็นวันใหม่สำหรับเรา เป็นกรรมใหม่ที่เราจะได้แก้ไขกรรมเก่าเนี่ยก็คือการทำใหม่นั่นเอง <coughs> นี่ก็เรียกว่าปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าว่ามันเหมาะกับยุคนี้ ยุคคนฉลาดมากนะแล้วก็เชื่อยาก ก็ต้องใช้ปัจจุบันธรรมดีที่สุด แล้วก็ให้เขาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเขาเอง เรามีกรรมเป็นของของตนให้เขาไปพิสูจน์เอง ทำดีก็ได้ดีทำชั่วได้ชั่วง่ายๆนี่แหละ ทำให้เขาเห็นกับเขาเองเนี่ยนี่ก็เรียกว่าธรรมะในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นผลแล้วก็เข้าใจ ก็จะศรัทธาต่อธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ก็เรียกว่าเป็นธรรมะที่ใกล้ๆตัวไม่ได้ไกลตัวหรอกถ้าเข้าใจเอาไปใช้ไปทำก็จะได้ปรับปรุงตัวเอง ให้อยู่กับสิ่งที่ดีที่งามและเป็นกุศลแล้วก็เป็นสุขในปัจจุบัน แม้เราจะไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีหรือไม่มีอย่างน้อยแต่ว่าก็เป็นสุขในปัจจุบันเพราะเราไม่ได้ไปทำชั่วทางกายทางวาจาและจิตใจเนี่ยให้ชีวิตของเราในชีวิตนี้แม้เราไม่เชื่อข้างหน้าก็ตามชีวิตก็จะเป็นสุขเรียกว่าไม่ขาดทุนนะ อยู่ทุน ถ้าเกิดมันมีจริงได้กำไร <laughs> ถ้ามีจริงนะ กับอีกคนหนึ่งนะขาดทุน <laughs> ขาดทุน ขาดทุนทั้งหมดเลยนะไม่เหลือเลยข้างหน้าถ้ามีจริงก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเนี่ย ยิ่งได้กรรมหนักเข้าไป นี่เรา เชื่อกรรมคือการกระทำไว้ก่อนทำดีไว้ก่อนอย่างน้อยก็สุขในปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะฝากไว้แก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ต่อจากนี้ไปพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะอนุโมทนาให้พรตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิชฌตุ สพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโทภระโททิโร
วันนโท
ปฏิภาณโท สุขัสสะตาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจจติ อายุงทัตวาพลังวันนังสุขังจา
ปฏิภาณ
โท ทีกายุยัสสวาโหติยถายทุปปัจจติติ ภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ ขอทุกท่านพึงกล่าวคำบูชาพระ